เรือใบลุ้นลดช่องว่างจ่าฝูง ยูงทอง ดิ้นรนหนีตาย สวัสดีครับ มาพบกับการพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คู่ สี่ ทุ่มครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้และลีดส์ยูไนเต็ดต่างต้องกลับมาสู่เส้นทางแห่งชัยชนะ โดยเจ้าบ้านมีเป้าหมายคือการลดช่องว่างคะแนนกับจ่าฝูง ขณะที่ทีมเยือนต้องพยายามหนีตกชั้นจาก สาม อันดับสุดท้าย มาดูฟอร์มล่าสุดกันนะครับ สัปดาห์นี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังพ่ายแพ้ติดต่อกันทั้งต่อนิวคาสเซิล สอง ประตูต่อ หนึ่ง ในลีก และไบเยิร์นเลเวอร์คูเซน สอง ประตูต่อ ศูนย์ ในแชมเปี้ยนส์ลีก เป๊ป กวาร์ดิโอลาถูกวิจารณ์อย่างหนักจากการปรับเปลี่ยนผู้เล่นตัวจริงถึง สิบ ตำแหน่งในเกมยุโรป และผลงานที่ย่ำแย่นี้อาจบีบให้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เพื่อเรียกศรัทธากลับมาซิตี้ต้องการชัยชนะในบ้านเป็นนัดที่ หก ติดต่อกัน เพื่อลดช่องว่าง เจ็ด คะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอล โดยสถิติที่น่าสนใจ คือการชนะในบ้าน ห้า นัดก่อนหน้านี้ ล้วนเป็นการชนะด้วยผลต่างอย่างน้อย สอง ประตู และพวกเขากำลังไล่ล่าการทำสถิติ ชนะ หก นัดติดต่อกันในลีก ด้วยผลต่างอย่างน้อย สอง ประตู เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ด้านลีดส์ยูไนเต็ดพ่ายแพ้ต่อแอสตันวิลล่า สอง ประตูต่อ หนึ่ง เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งเป็นการแพ้ติดต่อกันเป็นนัดที่ สอง หลังจากที่ขึ้นนำไปก่อนทั้ง สอง เกม ทำให้ตอนนี้พวกเขาต้องจมอยู่ในโซนตกชั้น หลังพ่ายแพ้ ห้า นัดจาก หก นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีก ชนะ หนึ่ง ดานิเอล ฟาเค ผู้จัดการทีมยังคงแสดงความเชื่อมั่นว่าฟอร์มการเล่นที่ใกล้เคียงนี้จะช่วยให้ทีมทำผลลัพธ์ที่ต้องการได้ แต่เห็นได้ชัดว่าพวกเขาต้องปรับปรุงฟอร์มเกมเยือนอย่างเร่งด่วน เนื่องจากชัยชนะนอกบ้านนัดเดียวในฤดูกาลนี้ คือการเอาชนะวูฟส์ทีมบ๊วยเท่านั้น ประชุมประทิศการพบกันนะครับซิตี้ครองความได้เปรียบอย่างชัดเจนนะครับ โดยชนะ สี่ นัดที่พบกัน และยิงประตูใส่ลีดส์ได้เฉลี่ยถึง สี่ ประตูต่อเกมครับ ส่วนลีดส์เคยชนะซิตี้ได้เพียงครั้งเดียวจาก หก นัดหลังสุดที่พบกัน เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ครับ มาดูสถิติที่น่าสนใจกันนะครับซิตี้ไม่แพ้ใครใน ยี่สิบห้า นัดหลังสุดในลีกที่พบกับทีมน้องใหม่ ชนะ ยี่สิบสาม เสมอ สอง นับตั้งแต่ที่ลีดส์บุกมาชนะพวกเขาที่นี่เมื่อเดือนเมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด ช่วงเวลาทำประตู ซิตี้มีสถิติการทำประตูในช่วงนาทีที่ ห้าสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ในเกมเหย้า ห้า นัดหลังสุด ออกสตาร์ทเร็ว ลีดส์เป็นทีมที่ทำประตูได้มากที่สุดในลีกในช่วง สิบห้า นาทีแรกของฤดูกาลนี้ สี่ ประตู วินัยในเกมรับ ลีดส์ได้รับใบเหลืองเพียงใบเดียวจาก สี่ นัดเยือนหลังสุด มาดูผู้เล่นเด่นและรายชื่อผู้บาดเจ็บกันนะครับ แอร์ลิง ฮาแลนด์ ดาวยิงนอร์เวย์ เป็นผู้ทำประตูแรกใน สาม นัดเหย้าหลังสุดของซิตี้ และกำลังมองหาประตูที่ หนึ่งร้อย ในพรีเมียร์ลีก โดย สาม ประตูหลังสุดของเขาเกิดขึ้นในช่วงนาทีที่ สิบห้า ถึง สามสิบห้า ด้านลูคัส เนเมชา อดีตกองหน้าของซิตี้ ได้ทำลายสถิติการทำประตูใน สี่ นัดที่ลงเล่นให้กับลีดส์ โดยมี สอง ประตูที่เกิดขึ้นในช่วงนาทีที่ ห้า ถึง สิบห้า ซิตี้มีแนวโน้มจะขาดมาเตอุส โควาซิชและโรดรีที่อาจต้องพักรักษาตัว ส่วนลีดส์จะไม่มีอันตอน สตาชที่ยังไม่พร้อมลงสนามจากอาการบาดเจ็บที่ศีรษะครับ ลีดส์มีแนวโน้มจะเปิดเกมรุกตั้งแต่ต้น เพื่อฉวยโอกาสจากช่วงเวลาที่พวกเขาทำประตูได้ดี แต่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะสามารถพลิกกลับมาชนะได้จากเกมที่ตกเป็นฝ่ายตามหลังไปก่อน เกมนี้คาดการณ์ว่าแมนเชสเตอร์จะเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดไปได้ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ครับ